สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะฮานอยชุด1สูตรเม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ก็มานะคะมา19นะคะแอดมินให้รูด9ใช่ไหมคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะ นี่นะคะมา19นะคะของเมื่อวานนะคะแต่เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ วันนี้นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ มี1นะคะมี4มี9นะคะ มี8ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่7นะคะเราก็มารูด7กันนะคะแอดมินเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ70นะคะ71 72 73 74นะคะ75 76นะคะ77 78นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง79นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น79 74นะคะ78 71นะคะ แล้วก็จะเป็น70นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดมินจะมาในแนวทางต่อนะคะ ฮานอย มัดรวมนะคะเนาะ โอเคนะคะ ของวันที่12นะคะเมื่อวานนี้ก็เข้ามานะคะมา43นะคะ มา43แล้วก็26นะคะ เมื่อวานนี้มานะคะ26นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะของเมื่อวานนะคะจะมีตัวที่เข้านะคะก็จะเป็นนะคะ มี26 43นะคะ แล้วก็จะเป็นมีอีกไหม25 25ไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วเนาะ87นะคะไม่มีนะคะ เข้ามา2คู่นะคะ โอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้นะคะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง FC จะงงนะคะ ของวันที่12นะคะแอดมินก็เขียนไว้แล้วนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะให้ดูเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งก็จะมีนะคะ มี0 1 2 6นะคะแล้วก็4นะคะสายวิ่งนะคะ ก็จะมี02ชุดเด่นนะคะจะมี02 85 90 40นะคะ61 37 39 49นะคะใครตั้งใจเรียนนะคะจะได้แนวทางแม่นๆไปเนาะพี่น้องจ๋า <coughs> เราต้องมาเปลี่ยนคำพูดนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าพูดเหมือนกันเดิมๆซ้ำๆมันก็ไม่ได้นะคะพี่น้อง ส่วนชุดกันนะคะ เอา61 37 39 49นะคะชุดกันก็จะมี25 14 26 00นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะติ๊กให้นะคะ49นะคะ49 40 85นะคะ26นะคะเอาลืม87นะคะใส่ให้เพิ่มนิดนึงนะคะ87นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า